เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ NewSGiKung_TV NewSGiKung_TV นั่นเองนะครับแล้วเราอยู่กันในเกม The Squad Buster นั่นเองนะครับ โอ้โห เกมนี้พี่นิวส่งไปใน Discord แล้วนะทุกคน ใครสนใจจะโหลดตามกันมาก็คลิกลิงก์กันมาเลยนะครับ ก็จะสามารถเป็นเพื่อนพี่นิวได้เลยอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ก็มีน้องๆเล่นมาแล้วทั้งหมด 3 คนด้วยกันนะครับแบมบ้านะครับไมยอบแล้วก็พี่คิงนะครับ ถ้าส่วนวิธีการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่าคิดว่าทุกคนที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ยตัวเกมก็จะสอนจนเข้าใจแล้วล่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือลักษณะของ unit ที่เรามีกันในเกมนะครับ ที่เห็นนะครับ2ดาวแบบนี้แปลว่า unit ได้ทำการเติบโตจนถึงขั้น2ดาวแล้วใช่ไหมครับนี่คือตัวนี้นั่นเอง ตอนแรกเราจะมี unit ดาวเดียวอยู่ครับ ก็คือเราตัวนี้นะครับ การที่เราจะได้มาเนี่ย เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆอย่างตัวนี้ unit ดาวเดียวเห็นไหมครับ เหมือนกับ unit baby ครับ คนขี่หมูป่าเรามี7ตัวใช่ไหมครับ ถ้าเราเก็บคนเด็กเด็กคนขี่หมูป่าระดับ baby ได้10ตัวเนี่ย เราก็จะสามารถเลื่อนวิวัฒนาการได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม เราจะกลายเป็นตัวนี้ครับ และอีก10ตัวตัวนี้ก็จะวิวัฒนาการขึ้นสู่ระดับที่สูงขึ้นนะครับ เป็นซูเปอร์นะครับ เหมือนกันครับ ไปต่อก็น่าจะใช้10อีกเหมือนกัน อีกเช่นเคยนะครับ แน่นอนว่าจะยิ่งเพิ่มขึ้น อันนี้10ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องใช้100ตัว ใช้ตัวเด็ก100ตัวครับ ใช้ตัวเด็กตัวนี้100ตัวเพื่อขึ้นสู่ตัวนี้นะครับ แล้วก็น่าจะใช้ตัวเด็กอีก1,000ตัวเพื่อขึ้นตัวนี้นะ โอ้โห เกมโคตรดีนะครับ แล้วทีนี้เราก็เก็บกันมา เราก็เป็น2ดาวกันหมดแล้ว เห็นไหมคุณผู้ชม เห็นไหมครับ เรามี2ดาวกันแทบทุกตัวแล้วใน unit ที่เรามีอยู่นะครับ เงินทองในเกมนะครับ เราเอามาใช้ทำการอะไรนี่ เรามาซื้อของได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ในการเพิ่มพูน unit นะฮะใครตัวไหน unit เนี่ยตัวนี้ซื้อปุ๊บเราก็ทำตัวระดับ common ได้เลย1ตัวนะทำตัวระดับสูงขึ้นได้ตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะมี10ตัวเด็กแล้ว baby พวกนี้จะเป็น baby หมดเลยนะครับเนี่ยนะตัวนี้20เลยวะเป็นแม่มดนะครับ จะได้แม่มดระดับ2ถึง2ตัวด้วยกันนะครับ ถ้าใครอยากได้แม่มดไวๆเนี่ยก็น่าจะซื้อนะ แต่พี่นิวยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเงินตรงนี้ควรเก็บเอาไปซื้อฮีโร่ตัวใหม่หรือเปล่านะครับ หรือมันจะได้มาด้วยวิธีการอันใดเราไม่รู้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บทองตรงนี้ไว้ก่อน เพื่อเอามาทำอะไร นี่ครับ เพื่อเอามาเล่นในโหมดนี้ครับ ถ้าเราเล่นโดยที่ไม่มีตั๋วเลยเนี่ย ก็จะไม่ได้หีบรางวัลนะครับ แต่เป้าหมายคือเราเอาหีบครับ เราเลยใช้ตั๋ว 6,000 ซื้อไปเลยครับแล้วเราก็ลองกดค้นหาวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ มันจะสุ่ม map มานะครับอย่างนี้เป็นผีหลวงหลอกหลอนนะครับ ใน map ก็จะปรากฏตัว unit ที่เป็นผีโผล่ขึ้นมา เราต้องเขาเรียกว่ายังไงดีเดี๋ยวเราเลือกตัวที่เราเลือกตัวนี้ก่อนละกันนี่ครับ ผีหลวงหลอกหลอนก็จะโผล่มาฮะ ถ้าเรายิงไปมันก็จะกลายเป็น unit ของเราครับ นอกจากจะได้เงินได้เพชรได้พลอยแล้วเราก็จะได้ ผีหลวงไปทำให้ศัตรูเนี่ยเล่นลำบากขึ้นนะ เอาคนตัดไม้ดีกว่าครับเห็นไม้เยอะดี เราให้ คนตัดไม้ค่อยๆเคลียร์ไปครับนี่ครับตัดไม้เนี่ยดีมากเลยคุณผู้ชม อุ้ยผีหลวงหลอกหลอนมากแล้ว เราเอาคนไปก่อนครับเห็นไหมครับเราเลือก unit ที่ไม่ซ้ำกันก็ได้ครับหรือใครจะเลือก unit ที่ซ้ำกันก็ได้เพื่อที่จะได้แบบเอาครบ3ตัวเมื่อไหร่เราจะสามารถ กลายร่างให้น้องได้นะครับ อุ้ย แต่ก่อนเราต้องหลบหลีกคนผู้อันนั้นคือคนเล่นเหมือนกับเรานะครับ เป้าหมายเขาคือก็ต้องชนะเหมือนกันใครที่มีลำดับนะครับเรามีเหรียญอยู่4เหรียญเห็นไหมด้านบนเหรียญในเกมนี้มีอยู่2แบบนะครับก็คือเหรียญเพชรกับเหรียญทองนะครับนี่เห็นไหมมีเพชรกับทอง drop ออกมาทองจะเอาไว้เปิดหีบนะครับ ทองจะเอาไว้เปิดหีบนะครับนี่ทองเอาไว้เปิดหีบตรงนี้เพื่อซื้อตัว แต่ว่าเพชรเนี่ยเอาไว้เพื่อชัยชนะในเกมครับโอ้โหแล้วเขามี4ตัวแล้ว อันนี้เริ่มลำบากแล้วคุณผู้ชมเริ่มลำบากแล้ว เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน เราสร้างตัวค้ำเข้าไปหนึ่งตัวนะครับดังนั้นเราก็ค่อยๆเคลียร์ตรงนี้ออก ขอให้มาเป็นพวกเราก่อน สวยงาม เลือกตัวมาไม่มีโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังไม่มีตัวที่ซ้ำกันเกินโอเคแต่ตอนนี้เราได้ผีหลวงมา2ตัวแล้วเยอะเยอะเยอะไม่ใช่2เราจะปล่อยไว้หาศัตรูครับเราจะเดินเคียงคู่กันไปเพื่อ ให้เขา ไปสร้างผีหลวงเพื่อตัวอื่นๆมาอีกก็ได้นะครับ น่าจะเป็นวิธีการเล่นที่ดีเหมือนกันนะ คนตัดไม้ครับโอเคคนตัดไม้เราฟิวชั่นแล้วเห็นไหมครับตัวใหญ่ขึ้นเห็นไหม เนี่ยนั้นระหว่างทางก็จะมี unit หลายๆแบบนะครับยิ่งเรารวมร่างเข้าไปก็เท่ากับว่าเรา เนี่ยฟิวชั่นอีกแล้วครับยิ่งเรารวมเข้าไป มันก็จะยิ่งลดเงินในการที่จะใช้ตัว unit ด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งเงินเยอะ ยิ่งเงินเยอะไม่ใช่สิยิ่ง unit เยอะก็ยิ่งใช้เงินเยอะเหมือนกันนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาสับต้นไม้นี่ครับจากสับ 2-3 ทีครับก็เลยกลายเป็นสับทีเดียวเรียบร้อยฮะเราค่อยๆเคลียร์ไปตอนนี้เราอยู่อันดับ2นะครับและหีบตรงกลางเนี่ยคือความสำคัญอย่างใหญ่ยิ่งของเกมเลยฮะ คุณจะวัดว่าคุณจะชนะหรือแพ้เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ที่หีบตรงกลางเนี่ยเป็นตัวตัดสินเลยก็ว่าได้นะครับในกี่วินาที จะปลดปล่อยออกมา อีก14วินาทีครับตัวนี้อุ้ย เขามาไล่เห็นไหมครับเขามาไล่เห็นไหมเขาไม่อยากให้เราได้ครับหีบตรงกลาง ระดับสุดท้ายมาแล้วครับรอบสุดท้ายโผล่แล้ว ประคองเกมให้ได้ระดับ5ไว้นะครับ ให้ได้5อันดับไว้ก็จะรักษาระดับต่อเนื่องเอาไว้นะครับ เราจะรักษาระดับต่อเนื่องเอาไว้ได้ นะครับอย่างน้อยขอให้ติด1ใน5ก็พอฮะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้เพชรเยอะๆอยากจะได้ของสะสมเยอะๆเห็นไหมเห็นไหมมันจะโผล่มาแล้วเห็นปะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะเดี๋ยวคน เยอะคุณผู้ชมเห็นปะเห็นปะโคตรเยอะเลยแต่ว่าเรามีตัวตัดไม้แล้วคุณผู้ชมเราวิ่งตัดไม้อย่างเดียว แต่น้อยเราไม่น่าจะได้แล้วล่ะ วิเมื่อกี้ ผมซื้อผิดคุณผู้ชมผมเห็นตัวธนูแล้วมันอยากได้ไงแต่ว่าเราลืมไปว่าเราซื้อตัว นักรบมาเป็น 2-3 ตัวแล้วนะครับ เราควร เดี๋ยวก่อนเราเน้นต้นไม้ดีกว่า เอ้ยมีคนฆ่ากันมีคนฆ่ากันทุกคนมีคนฆ่ากัน สวยครับและเกมก็จบลงนะครับตอนนี้เราน่าจะอยู่ระดับที่ประมาณ2ไม่ก็3นะ ถือว่าเป็นการเล่นแบบเขาเรียกว่าไม่บวกนะครับไม่บวกนะก็อย่างน้อยเห็นไหมดูดิคนที่บวกก็สิ้นชีวิต <laughs> เราเล่นปลอดภัยคุณผู้ชมเราเน้นสายปลอดภัยนะแล้วเราก็ติด top นะครับ ก็เหมือนเดิมครับการเล่นตรงนี้เปิดเห็นไหมตั๋วเนี่ยคือเราสามารถเอาไปเปิดหีบได้หีบทำอะไรได้ หีบเราก็จะสามารถถ้าโชคดีเนี่ยมีสัญญาณขึ้นเนี่ย ถ้าหีบโชคดีเราจะสามารถได้เป็นตัวระดับ2หรือไม่ก็ระดับ3เลยนะถ้าระดับที่สูงขึ้นนะผมว่าแบบนั้นนะเห็นไหมครับเราเล่นปั๊บเราก็มี Battle Pass ด้วยนะครับเผื่อใครสนใจจะเติมก็จัดได้นะครับพี่นิวเล่นธรรมดาไม่ได้เติมนะ โอเคกวนนี่อย่างนี้ครับอัพได้แล้วเห็นไหม ตอนนี้เรามี baby อยู่ทั้งหมด13ตัวนะครับเราก็พัฒนาขึ้นตัวนี้เรามีอยู่3ตัวเห็นไหมเราก็พัฒนาเลยครับขึ้นเป็นระดับ4มันก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมสำหรับเกมเกมนี้นะครับแล้วก็สะสมตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ unit มีเยอะนะครับเนี่ยดูดิ ยิ่งปลดโลกสูงๆขึ้นไป unit ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็วิธีการเล่นก็จะ ค่อนข้างเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาเก็บของก่อนแล้วกันเอ้ยเหมือนระดับจะผ่านแล้วหรือเปล่าเอาเราได้ด้วยครับ อีกนิดเดียวครับพี่นิวจะไปโลกชนชั้นสูงได้นะครับแล้วก็จะมี unit ปลดออกมาอีก3ตัวด้วยกันนะครับโอ้เอาเรื่อง นี่ไงโอ้ยมีน้องคิ้วน้องนะคะขายด้วยเอา ใครที่จะเล่นตามกันมาก็อย่าลืมนะครับว่ามาเป็นเพื่อนกันเล่นด้วยกันได้นะครับที่สำคัญคือมันคีย์ห้องเล่นด้วยกันได้นะอุ้ยนี่ emotion เอาวะ สวยจัดเนี่ยครับแล้วมันก็จะมี quest รายวัน quest ที่ทำได้ตลอด ครับอย่างเงี้ยภายใน2วันเนี้ยคุณเล่นถึงเท่าไหร่คุณก็จะปลด เจ้าลาพินยาตัวเนี้ยแล้วก็มีของข้างในค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เราก็มาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับเราลองเชิญเพื่อนดูซิว่ามีใครเล่นกับเราไหมยิ่งเก็บเยอะยิ่งได้เยอะหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับพี่นิวไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย อย่างนี้ก็เหมือนกันมีของตกแต่งด้วยนะครับเก็บค้อนตรงนี้แล้วก็สามารถวางของตกแต่งได้ มากมายเลยนี่ดูดิ น้ำพุระดับ epic โอ้โหเป็นไงโคตรเท่ ไคจูด้วยโกเลมกวนหุ่นยนต์ไคจูเท่นะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม The Squad Busters นะครับถ้าใครสนใจจะมาเล่นก็มากันด้วยนะครับทำทุกอย่างที่เขาให้ทำนะครับมันก็จะ ผ่านไปได้ด้วยดีทุกคน แล้วเรามาเจอกันในเกมนะครับถ้าเกิดสนใจจะเล่นก็โหลดตามพี่นิวกันมาเลย